สวัสดีค่ะ วันนี้ชัดจะพาทุกคนนะคะมาทำสมาธิแบบ guided meditation เคลียร์ร่างกายแล้วก็เสริมพลังให้กับ 7 จักระของเราค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
นั่งในท่าที่สบายที่สุด จิตจดจ่ออยู่ที่ลมหายใจ หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ หายใจเข้าช้าๆ หายใจออกช้าๆ เข้าสู่สภาวะความผ่อนคลาย ร่างกายและจิตใจประสานเป็นหนึ่งเดียวกัน ร่างกายและจิตใจจูนเป็นพลังงานเดียวกัน เป็นลมหายใจเดียวกัน เบา โล่ง สบาย หายใจเข้ารู้สึกผ่อนคลาย หายใจออกเบา สบาย ทุกสภาวะที่เกิดขึ้นนี้ เกิดขึ้น เพื่อให้เราเข้าสู่สภาวะที่ผ่อนคลาย ในระดับที่ลึกซึ้งมากขึ้น ผ่อนคลายตัวเองได้อีก สัมผัสถึงความเบาสบายได้อีก ค่อยๆผ่อนคลายตัวเองลึกลงไป คลื่นเสียง คลื่นของความผ่อนคลาย ผ่านกลางศีรษะของเรา ผ่านกลางกระหม่อมของเรา สัมผัสรับรู้ถึงความผ่อนคลาย ได้ที่กระหม่อม สัมผัสถึงความเคลื่อนไหว บริเวณกลางกระหม่อมของเรา เบา โล่ง สบาย ขยายความเบาโล่งสบายนี้ ไปทั่วทุกอนูเซลล์ของเรา ตั้งแต่ศีรษะ จรดปลายเท้า ปล่อยให้กล้ามเนื้อทุกๆส่วนได้ผ่อนคลาย ปล่อยให้คลื่นของความผ่อนคลาย และคลื่นพลังงานการเยียวยารักษานี้ ไหลผ่านไปทั่วทุกอนูเซลล์ ปล่อยให้คลื่นของความสงบ และความผ่อนคลาย ได้กระจายไปทั่วร่างกายทั้งหมด สอดประสานไปกับเสียงเพลง ที่ช่วยทำให้เราดำดิ่งในโลกภายในอันศักดิ์สิทธิ์ได้ง่ายขึ้น ลมหายใจของเราละเอียดขึ้น เบาไปกับคลื่นของความผ่อนคลาย ที่กระจายไปทั่วร่างกายทั้งหมด อยู่ในโลกภายในของเรา โลกภายในที่อบอุ่น ปลอดภัย มั่นคงที่สุด เบา โล่ง สบาย ปล่อยให้คลื่นของความผ่อนคลายนี้ ได้ไหลสู่ร่างกายของเราในทุกๆส่วน ปล่อยให้มวลพลังงานนี้ ค่อยๆสแกนร่างกายของเราอย่างช้าๆ เป็นคลื่นพลังงานที่อ่อนโยน เป็นคลื่นพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ ที่จะช่วยชำระร่างกายของเราได้เบาที่สุด โล่งที่สุด เข้าสู่ความสงบภายในใจ เข้าสู่ความปลอดภัย เบา โล่ง สบาย ให้มวลพลังงานนี้ ไหลเข้าสู่ร่างกายของเราอย่างช้าๆ เห็นมวลพลังงานและความสั่นสะเทือน ที่เลื่อนลงมาอย่างช้าๆ ผ่านใบหน้าของเรา ผ่านใบหน้าของเราในทุกๆส่วน บ่าและไหล่ทั้งสองข้าง ลำตัว อวัยวะภายในทั้งหมด เคลียร์ให้ร่างกายทุกส่วน ได้สัมผัสถึงความเบา โล่ง สบาย ปล่อยให้มวลพลังงานนี้ ไหลผ่านไปที่ฝ่ามือของเราทั้งสองข้าง สัมผัสถึงพลังงานที่สั่นสะเทือนบริเวณฝ่ามือ รับรู้ทุกสภาวะตามจริง ปล่อยให้พลังงานอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ได้เยียวยารักษาร่างกายของเราในทุกๆส่วน เซลล์ไหนที่เหนื่อย เมื่อย ล้า และกังวล ขอให้ได้รับพลังงานการเยียวยารักษา อย่างไม่มีลิมิต ไม่มีประมาณ ชำระล้างร่างกาย ให้เชื่อมต่อกับสนามพลังงานนี้ กาย จิต ประสานเป็นหนึ่งเดียวกัน ชำระล้างร่างกาย จิตวิญญาณ ให้เชื่อมต่อกับสนามพลังงานเดียวกัน ค่อยๆเลื่อนจิตไปที่จักระที่หนึ่ง บริเวณก้นกบ บริเวณทวารของเรา เห็นแสงสีทอง สว่าง สดใส ออกจากจักระที่หนึ่ง จักระแห่งชีวิต จักระแห่งความมั่งคั่ง จักระแห่งความร่ำรวย จักระที่เปิดรับเงินทุกทิศทาง เห็นแสงสีทอง สว่าง สดใส แผ่รัศมีได้กว้างขึ้น ไกลขึ้น จักระที่เป็นพื้นฐานของชีวิต แข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ดึงดูดทรัพย์อันเป็นพลังงานบริสุทธิ์จากสนามพลังงานของโลกใบนี้ หายใจไปเรื่อยๆ รู้สึกเชื่อมั่น เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในจิตของเรา ค่อยๆเลื่อนจิตไปจักระที่สอง บริเวณใต้สะดือ เห็นแสงสีทองสว่าง สดใส แผ่ออกจากจักระที่สอง จักระที่สองของเราแข็งแรง สุขภาพดี อารมณ์ดี มีฮอร์โมนที่แข็งแรงและสมดุล มีอารมณ์คงที่ ระบบสืบพันธุ์ดี ระบบภายในดี มดลูกและอวัยวะต่างๆแข็งแรง เลือดลมแข็งแรงและสมดุล จักระที่สองของเราแข็งแรงมากขึ้น สุขภาพดีขึ้น เห็นแสงสีทอง สว่าง สดใส รู้สึกมีเสน่ห์มากขึ้น เป็นที่รักมากขึ้นตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้า มีความมั่นใจมากขึ้น เชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น เชื่อมั่นในดวงจิตมากขึ้น หายใจไปเรื่อยๆ ค่อยๆเลื่อนจิตมาตำแหน่งจักระที่สาม บริเวณเหนือสะดือ เห็นแสงสีทองสว่างสดใสออกจากจักระที่สาม จักระที่เป็นระบบแห่งความสมดุล ระบบย่อยอาหารทำงานดี ระบบขับถ่ายทำงานดี ระบบกรองของเสียทำงานดี มีต่อมหมวกไตที่แข็งแรง มีความมั่นใจ มีอารมณ์คงที่ จักระที่สามของเราแข็งแรงขึ้น สุขภาพดีขึ้น รู้สึกสดใส รู้สึกมั่นใจ หายใจไปเรื่อยๆ ค่อยๆเลื่อนจิตมาจักระที่ 4 กลึงกลางระหว่างหน้าอก สี่ห้องหัวใจที่แข็งแรง จักระแห่งความรัก Heart จักระ เป็นจักระที่ควบคุมระบบหมุนเวียนเลือด เป็นจุดศูนย์กลางความรักและกำลังใจ เป็นจุดศูนย์รวมพลังแห่งความรัก ความรักอย่างไม่มีเงื่อนไข เห็นแสงสีทองสว่างออกจากจักระที่ 4 ออกจากดวงจิตของเรา เป็นดวงจิตแห่งความรัก ดวงจิตแห่งความเมตตา ดวงจิตแห่งรักแท้ ดวงจิตแห่งความมั่งคั่ง ดวงจิตแห่งความร่ำรวย ดวงจิตแห่งความมั่งคั่ง ดวงจิตที่เพียบพร้อมในทุกๆด้าน ดวงจิตที่มั่นคงทางการงาน มั่นคงทางการเงิน มั่นคงทางอารมณ์ มั่นคงทางจิตวิญญาณ มั่นคงในร่างกาย หายใจไปเรื่อยๆ ร่างกายเบา จิตเบา รู้สึกผ่อนคลาย ผ่อนคลายมากขึ้นเรื่อยๆ กายเบา จิตเบา ค่อยๆเลื่อนจิตไปที่จักระที่ 5 เห็นแสงสีทอง สว่าง สดใส เปล่งประกายออกจากจักระที่ 5 เป็นจักระที่ควบคุมต่อมไทรอยด์ ต่อมน้ำเหลือง ช่องปาก ฟัน ทางเดินหายใจเราดีขึ้น รู้สึกแข็งแรงมากขึ้น สดใส มีผิวพรรณที่ดี มีความสัมพันธ์ที่ดี มีความคิดสร้างสรรค์ สื่อสารได้เป็นอย่างดี สุขภาพของเราแข็งแรงมากขึ้น สื่อสารได้ดีมากขึ้น การเจรจาสื่อสารราบรื่นไปได้ด้วยดี มีวาจาอันอ่อนโยน พูดอะไรก็มีแต่คนรักและเอ็นดู ค่อยๆเลื่อนจิตไปยังจักระที่ 6 จักระที่เป็นศูนย์รวมของเส้นประสาท จักระแห่งดวงตาที่ 3 อันแหลมคม จักระแห่งญาณอันรู้ชาญฉลาด แม่นยำ มีวิสัยทัศน์และปัญญาญาณ เป็นศูนย์รวมปัญญา จักระที่ 6 ของเราสว่างขึ้น เปล่งประกายมากขึ้น มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมากขึ้น มีระบบประสาทที่ยอดเยี่ยม คิดสิ่งใดได้คำตอบจากปัญญาญาณอันเฉียบคม รู้สึกเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในปัญญาของตัวเอง เชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวเอง ปัญญาญาณอันชาญฉลาดปรากฏขึ้นในดวงจิต นำทางดวงจิตดวงนี้ ไปพบเจอทางแห่งรักแท้ ทางแห่งความสุข ค่อยๆเลื่อนจิตไปที่จักระที่7 คราวจักระ ที่กระหม่อมของเรา เห็นแสงสีทองสว่างสดใส บริเวณกึ่งกลางศีรษะ เป็นจุดที่ควบคุมจักระในร่างกาย จักระที่รับรู้ถึงพลังงานมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น รับรู้ถึงพลังงานอันอบอุ่นบริเวณกึ่งกลาง มากขึ้น มากขึ้น เป็นจักระที่ติดต่อสื่อสารกับเบื้องบน สัมผัสถึงสนามพลังงานอันบริสุทธิ์ที่รายล้อมร่างกายของเรา รับรู้ถึงพลังงานความรัก ความเมตตาจากเบื้องบนมากขึ้น รับรู้ถึงพลังงานความรัก ความเมตตา จากเทพเทวดา ครูบาอาจารย์ ได้มากขึ้น ได้ดีขึ้นทั้งยามหลับและยามตื่น เซลล์ทุกเซลล์มีแต่ความสงบ เส้นประสาททุกเส้น เนื้อเยื่อมีแต่ความแข็งแรง บริสุทธิ์ ทุกอะตอมในร่างกายได้ถูกเยียวยารักษาให้กลับมามีสุขภาพดี สมบูรณ์ และแข็งแรง รู้สึกซาบซึ้ง เป็นดวงจิตแห่งความแข็งแรง ดวงจิตแห่งความสมบูรณ์ ทุกอนูเซลล์แข็งแรง ค่อยๆเอามือวางที่หัวใจของเรา ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรภัย ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความยากลำบาก ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้ข้าพเจ้ามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอให้ข้าพเจ้ามีสติสัมปชัญญะอยู่ทุกเมื่อ รักษากายวาจาใจให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าคู่ควรกับความสุขทั้งปวงบนโลกใบนี้ ขอให้ข้าพเจ้าคู่ควรกับความรักทั้งปวงบนโลกใบนี้ ขอให้ข้าพเจ้าคู่ควรกับความเมตตาทั้งปวงบนโลกใบนี้ ขอให้ข้าพเจ้าคู่ควรกับความสำเร็จทั้งปวงบนโลกใบนี้ ค่อยๆรับรู้ถึงพลังความเมตตาที่อยู่ในดวงจิต พลังแห่งความมั่นคง พลังแห่งปัญญา พลังแห่งความรัก พลังแห่งความเมตตา เยียวยาร่างกายและสังขารของเรา พลังแห่งความบริสุทธิ์ พลังแห่งความสมบูรณ์ พลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ พลังแห่งความสงบ เป็นที่รักตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้า เบา สบาย เข้าสู่ความสงบ ความสุข ในทุกๆอนูเซลล์ในร่างกาย รับรู้ถึงพลังแห่งความสุข ที่แผ่ซาบซ่านไปทั่วร่างกาย ดวงจิตของเราค่อยๆสว่างขึ้น สดใสขึ้น สงบ ค่อยๆพาตัวเองกลับมา ค่อยๆรู้ตัว ในทุกๆอวัยวะ ค่อยๆขยับแขน ขยับขา ค่อยๆลืมตา ด้วยความสงบ เบา สบาย